หัวก่อน
สวัสดีค่ะ พบกับแม่ดากกอกนะคะ มาดูน้องน้ำมนต์เล่น
เอามึงบีละสองไหมแม่
อันนี้คืออะไรน้องน้ำมนต์
มันก็เบรกครับ
เล่นง่ายบ่
ยากเลย
ฮะ
ยากครับ
ยาก ตกไหม
โต๊ะ
ถ้าเล่นไม่เป็นตกเนาะ
คุมไม่ได้ก็โต๊ะ
โอ้ ถ้าคุมไม่ได้ก็ตกนะเนี่ย ตกไปกี่รอบแล้วน้องน้ำมนต์
ผมตกไม่ถึงสามรอบเลย
ตกมาสองสามรอบแล้วนะน้องน้ำมนต์บอก
เอาอีกปะ
ดินเลย
ไม่ได้รูนนะ
มามาดินเนี่ย ดินก็กูต่อ
ล้มนะมึง
ต่อไอ้แพ้ดินเหรอ บักไอเดต่อแล้ว
เขาต่อแล้ว
บักไอเดต่อแล้ว
ทางไง
ก็ต่อไอ้แพร
อ่าวิ่งไปเร็วๆดูสิ
เออก็บอกไอเดต่อเร็ว ก็ต่อบ่มุน
น้องน้ำมนต์วิ่งไปนู่นแล้วก็วิ่งกลับมา
เขาก็ต่อไอ้
แบบเร็ว ถ้าถ้าเราให้เร็วกับช้านี่ทำยังไง
จะจะต่อไอ้ดิ
ดู
เออมันเก่งอยู่เด้อง่ายนะเอาบอกไอเดนะแพ้มาลองขับบ้างแน่แพ้
ไป ว่าแม่
เสร็จแล้วนี่
มาสะ
เขาบอกไอเดดิ้งก่อนบอกรถจังก่อน
เราขับขับเคลื่อนไปยังไง มันมีเบรกยังไง
แม่คนเดียว
ครับ
มี
แม่ตาจ้าแล้วมั้ยแม่
เดี๋ยวดินกันเลย
อ่ะ
ให้แล้วกูขี้ก็มึงเด้อ
ควบคุมวิธีเบรกวิธี
อ่านี่หมุนตาจะหมุนเยอะ
ท่าทางจะสนุกนะ
ว้าวพวกเราไม่ มาทำไม
ท่าทางจะสนุกนะเล่น
ถอยหลังไม่เป็นมาเลย ด่ามาดิโดดโดดโดดอ๋ออ๋อ เอาแม่ตาจ้าละดินบ่ เลี้ยงนี่เสร็จแล้วนี่
ว่าแม่
เขาก็จะเปลี่ยนกันเล่นทีละคนนะคะ
เลย
ว้า
แม่เขาบอกเขาเด้อแม่ต้องยืนตรงๆเจ้ายืนมีงาน
เออ มึงเนี่ยเอฟแห้งเร็วมันมาจับเนาะ
เออ เจ้าต้องมีงานจะจังยืนได้
ขึ้นเลยเร็วๆเลย
ที่ตอนเราอยู่ทางกันนะเออเจ้าต้องยืนตรงๆไม่ต้องงาน
ไปเลยไปเลย ไอ้นี่คือ
แม่หันหน้าตรงๆหันหน้าตรงๆมึงทางมึงทางเออ
แล้วก็ แล้วก็พ่อ
หัดเล่น
ยืนตรงๆเออมันจะนิ่งมันจะนิ่งถ้าเจ้านิ่งมันก็นิ่ง ถ้าเจ้าไม่นิ่งมันก็ไม่นิ่งเอาปลายตีนจี้คือเดินหน้า
บอกบอกบอกผู้ถ่ายทางฟังลงโอ้ยชูมาจับมือกันไหม
ส้นเท้าก็คือ ส้นเท้าก็คือถอยหลัง
เฮ้ยมอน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 
มันงานไปค่อยๆไปค่อยๆเออถ้าเจ้านิ่งมันก็นิ่งถ้าเจ้านิ่งมันก็นิ่ง
ขามันมีเชิงเดียวขา
นี่คือหัดเล่นก่อนนะคะ
มาเบิ้งอันนี้นะมาเบิ้งพี่ เบิ้งนี้มาเบิ้ง เขาเหลือก้อนนี้ก้อนนี้
ต้นงาน ถ้าเจ้านิ่งมันก็ละนิ่งนำ
ไปว่า
แล้วก็หันหน้าตรงๆเลยเบื้องข้างเออแล้วเจ้าก็ยืนตรงๆนิ่งๆเออ
ไล่ไปเลยไล่ไปไล่ไปไล่ครู
แล้วก็ค่อยๆไปเอาปลายเท้าจิกไปค่อยๆ
เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวหมุนกันหมุนกัน
เอาถ้าจะหมุนมาทางนี้เอาส้นเท้ากดแล้วหมุนมาทางนี้ส้นเท้ากดแล้วหมุนมาทางนี้ ถ้าจะหมุนมาทางพีก็เอาส้นเท้านี่กด
เดินนะ
เออเดินหน้าก็เอาปลายเท้าจิกเออ
โอ
ถอยหลังมึงดูส้นเท้านะส้นเท้าจิก
้ มันจะมันจะควบคุมแบบนี้เนาะ
นี่มีก้าวเข้าไป
เอาเลยส้นเท้านะดันลง
อุ้ยลองเบิ้งพี่ดำ
วีลงเบิ้ง
เอ้ยมัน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 
ยืนตรงๆยืนตรงๆห้ามงานยืนตรงๆยืนตรงๆยืนตรงๆเออ
สั้นสั้นสั้น
เอาไปเจ้าเราตรงๆตรงๆเลยตรงเออ
สั้นสั้นสั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
แล้วก็นิ่งๆยืนนิ่งๆงาน
เอ้ยถอยหลังแล้วถอยหลังแล้ว
เออเออ
มัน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 
เดินทางดูเดี๋ยวนะ
กูละตกกูละ
ไปเท้าจิกยืนซื้อยืนซื้อทำงานเออตรงนี้
อ่ะตกตกตก
ไปเลย
ไปไปไป ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้าเรื่อย
ได้อยู่ได้อยู่
อืมจักรยานก็ได้อันนี้
นี่ดีก็ง่ายเลย
อันนี้ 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 อันนี้มันอันตราย
เออ
มันแบบเป็นประวัติเก่านะ
อ่ะลองลงมือดู
เดี๋ยวเดี๋ยวจับกัน
โดนเร็วๆเลยโดนเร็วๆเออได้มาตาได้นะ
เดี๋ยวเออ เฮ้ยถูกถูกกูรหัสถอยหลังนะมัน มันกรหัสถอยหลัง
ๆน้องนายจะขึ้นแล้วนะ
พอถ้าลื่น
นายเดี๋ยว
ถ้าขึ้นดีๆต้องเสื้อเกิบขึ้นดีๆต้องเสื้อเกิบ
เออขึ้นดีๆต้องเกิบ
อ๋ออ๋อ ขึ้นดีๆต้องเสื้อเกิบถ้ามันเฮือนทรงโตได้ต้องเสื้อเกิบ
มันทิศทางบ่
เร็วๆเลย น่ะมันง่ายตีนข้างนึงมันมีไฟมันบอกมันก็เลยละหมุน
โห น้องนายเก่ง
มันบอกไฟมันมีกระพริบคือบางหน้ามันยีบข้างเดียว
โห น้องนายเก่งนะน้องนายนะโอ้โหคล่อง
นายอย่าเหยียบข้างเดียวแม่ย้ำตีนแล้วไปอีก ข้าง
ยับอี
ยับกันแล้วก็ตีเข้าไปอีก
ยับ
ตีข้างนี้นะ
ยับยับ เพราะ นั่นคือตีนอ่ะ
เออ
ตีอี
ตีเอาอี
มีมียับมันมีได้ไฟมันมีเปิด
เออตีเอาอี แขนข้างซ้ายนะ นะ
ตี เอาเอา
ตีเอา เออ
เออ
มามาต่อ
ได้เลยดิ
โอ้เก่งนะน้องนายพยุงตัวได้
ถอยหลังมึงดู เอาเอาเอา ถอยหลังมีเบนส่วนมากเราถอยหลังมีของเร็วมึงดู เร็ว
เดี๋ยวดู แล้วก็ตามมึงแล้วตามกู
มึงใจนิ่งๆยาวๆมันอยู่นะ นั่งตีขาสิ้น
เดี๋ยวกูต้องคุมนะ ตัวมันหลง
เอาป้านะต้องมันมีทางบอกให้มันเอากันไป
ตีนะ
มันไปแล้วเว้นวรรคอยู่บอลอ่ะก็เราไปก็เว้นวรรคเว้นวรรคเว้นวรรคไปไป
มาข้างพี่ครับมาพี่
ทำไมนะให้ลองลงเออ กู กูกูจะหาทาง
กูก้อนกูก้อนให้กูฝึกก่อนเปลี่ยน ผมเด็กใหม่ผมเล่นไม่เป็น เฮ้ยนี่ไม่เป็นนี่ไม่เป็นอุ้ยอุ้ยกูถอยหลังไม่เป็นเลยเอ้าเดินเองครับทุกคน
ดูน้องน้ำมนต์
โทษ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  กูฝึกแป๊บเดียวกูเป็น
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
นี่ มึงว่าแตะกอนมึงแท้